สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่กำลังน่าจับตามาก ๆ ในลุ่มน้ำโขงนะคะ คือเรื่องการเปิดประตูเชื่อมต่อแห่งใหม่ ที่เอ่ออาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าอะไรหลาย ๆ อย่างเลย ด่านที่เมืองหมื่นของสปปลาวนะคะ ที่เขาเชื่อมตรงมาที่อำเภอปากชมจังหวัดเลยบ้านเรานี่เองค่ะ
ใช่ครับ เรื่องการเปิดด่านถาวรเมืองหมื่นที่เชื่อมกับปากชมจังหวัดเลยนี่เอ่อในช่วงตุลาคม หกสิบเจ็ด นี่แหละครับ มันมีความน่าสนใจมากกว่าแค่เปิดด่านทั่วไปนะ คือจากข้อมูลที่เราได้ได้มาเนี่ยเขาเอ่อมองกันว่ามันเป็นเหมือนประตูเศรษฐกิจบานใหม่เลยทีเดียวครับ ระหว่างไทยกับลาวสำคัญมากๆ
ประตูเศรษฐกิจบ้านใหม่ โอ้โห ฟังดูมีความหมายนะคะ มันมันพิเศษกว่าจุดอื่น ๆ ยังไงเหรอคะ
จุดเด่นสำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่ข้อมูลหลาย ๆ ที่พูดถึงกันเยอะ ก็คือเรื่องเส้นทางครับผม คือเส้นทางจากเลย ผ่านปากชม ข้ามไปเมืองหมื่นเนี่ยมันกลายเป็นเอ่อเส้นทางที่สั้นที่สุดเลยนะครับ ถ้าจะเดินทางจากภาคอีสานฝั่งตะวันตกบ้านเรา ไปเข้าสู่ใจกลางสำคัญของลาว ไม่ว่าจะเป็นเวียงจันทน์วังเวียง หรือเอ่อหลวงพระบางครับ สั้นสุดเลย
งั้นวันนี้เราจะมาสำรวจกันนะคะ ทั้งศักยภาพความสำคัญของประตูบานใหม่นี้ ในเอ่อทุกๆมิติเลย ทั้งภูมิศาสตร์ ยุทธศาสตร์ เศรษฐกิจการท่องเที่ยว สังคมวัฒนธรรม แล้วก็เอ่อประเด็นท้าทายต่างๆ ด้วยนะคะ โดยดูจากข้อมูลที่เรามีนี่แหละค่ะ ทั้งแผนพัฒนาจังหวัดรายงานวิจัยต่างๆ
ครับ และคำถามสำคัญที่เราจะพยายามหาคำตอบกันก็คือ ด่านเล็กๆ ที่ปากชมเมืองหมื่นนี่ มันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญไหม จะส่งผลต่อภาพรวมเศรษฐกิจการเชื่อมโยงในลุ่มน้ำโขง แล้วก็อนาคตของอีสานโดยเฉพาะเลยได้มากน้อยแค่ไหนกันแน่
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มที่มิติแรกเลยนะคะ ความสำคัญเชิงภูมิศาสตร์กับยุทธศาสตร์ จุดเชื่อมต่อจริง ๆ ของด่านนี้มันอยู่ตรงไหนคะ สภาพแวดล้อมเป็นยังไงบ้าง
ครับ ตามข้อมูลในแผนพัฒนาอุตสาหกรรมของจังหวัดเลยนะครับ จุดนี้เชื่อมบ้านคกไผ่ตำบลปากชม อำเภอปากชมของเลยลาว กับบ้านวังเมืองหมื่น แขวงเวียงจันทน์ของสปปลาวครับ ต้องนึกภาพตามนิดนึงนะครับว่าอำเภอปากชมหรือจริง ๆ จังหวัดเลยโดยรวมเนี่ย พื้นที่เขาติดแม่น้ำโขงอยู่แล้ว แล้วก็มีพรมแดนธรรมชาติติดกับลาวเป็นแนวยาวเลย ผ่านหลายอำเภอเลยครับ ไม่ใช่แค่ปากชม มีเชียงคานมีท่าลี่ด้วย
แล้วการที่มันตั้งอยู่ตรงนี้มันมีความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ที่ต่างจากจุดอื่นยังไงบ้างคะ
ความได้เปรียบที่ชัดที่สุดอย่างที่เอ่อเกริ่นไปตอนแรกเลยครับ คือเรื่องระยะทาง มันเป็นทางลัดที่ร่นทั้งเวลาทั้งระยะทางได้เยอะมากสำหรับการเดินทางขนส่งจากอีสานตอนบนฝั่งตะวันตก อย่างเช่นเลย ไปยังศูนย์กลางของลาวทำให้ข้อมูลบางส่วนที่เรามีเนี่ยมองไปไกลเลยครับว่า เส้นทางเลยปากชมเมืองหมื่นวังเวียงเวียงจันทน์เนี่ยมีศักยภาพเป็น Golden Corridor ได้เลย
โห Golden Corridor ระเบียงเศรษฐกิจทองคำเส้นใหม่เลยเหรอคะ
ครับ มีศักยภาพที่จะพัฒนาไปถึงขั้นนั้นได้เลยครับ เป็นเส้นทางสำคัญของอนุภูมิภาคนี้เลย
ฟังดูยิ่งใหญ่มาก แล้วมันเชื่อมต่อไปถึงไหนได้อีกคะนอกจากใจกลางลาว
ศักยภาพระยะยาวที่เขาพูดถึงกันนะครับ คือการเชื่อมต่อที่มันเอ่อไร้รอยต่อมากขึ้น ไม่ใช่แค่ไทยกับใจกลางลาว แต่เชื่อมไปถึงนู่นเลยครับ รถไฟความเร็วสูงลาวจีนที่เปิดแล้ว ซึ่งนั่นก็หมายถึงโอกาสเชื่อมโยงการขนส่ง ทั้งสินค้าทั้งคน ไปจีนแล้วก็อาจจะไกลถึงยุโรป ผ่านเส้นทางสายไหมใหม่ในอนาคตได้ด้วยครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมถึงมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีก ในมุมภูมิรัฐศาสตร์ล่ะคะ การมีเส้นทางเชื่อมใหม่แบบนี้ มันมีความหมายยังไงคะ
ครับ ในเอกสารของกระทรวงการต่างประเทศ ก็มีการพูดถึงแนวคิดนี้นะครับ ว่าภูมิภาคลุ่มน้ำโขงเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่า Rimland หรือเออดินแดนขอบ ซึ่งมันสำคัญมากทางยุทธศาสตร์ โดยเฉพาะเป็นจุดเชื่อม จุดกันชน ระหว่างมหาอำนาจทางบกอย่างจีน กับมหาอำนาจทางทะเล การเปิดเส้นทางใหม่ ๆ แบบนี้ ก็ยิ่งตอกย้ำบทบาทไทยในฐานะเอ่อศูนย์กลางความเชื่อมโยงหรือ Connectivity Hub ของภูมิภาคที่เชื่อมแผ่นดินใหญ่กับทะเลนะครับ
พอพูดถึงบทบาทศูนย์กลางกับการเป็นทางลัดใหม่แบบนี้ ก็อดสงสัยไม่ได้เลยค่ะว่า แล้วด่านเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างเออหนองคายหรือนครพนมอ่ะเขาจะได้รับผลกระทบไหมคะ ด่านปากชมเมืองหมื่นนี้จะเข้ามาแข่งหรืออาจจะถึงขั้นมาแทนที่ได้เลยหรือเปล่าคะ
นั่นเป็นประเด็นที่น่าจับตามาก ๆ ครับ ข้อมูลบางแหล่งก็คาดการไว้อย่างนั้นเลยนะ ด้วยความได้เปรียบเรื่องระยะทาง ความเป็นเส้นตรง ด่านปากชมเมืองหมื่นเนี่ยมีศักยภาพเลยครับ ที่จะกลายเป็นจุดผ่านแดนหลักแห่งใหม่ของภาคอีสานได้ในอนาคต ซึ่งแน่นอนมันก็จะเข้ามาเป็นคู่แข่งโดยตรงกับเส้นทางเดิมๆอาจจะแบ่งส่วนแบ่งการค้าการเดินทางไปได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันคงไม่ใช่เรื่องที่เกิดพรุ่งนี้มะรืนนี้ ปัจจัยสำคัญอยู่ที่เอ่อความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานทั้งสองฝั่งด้วย แล้วก็ประสิทธิภาพการจัดการด่านเองด้วยครับ
แสดงว่าก็มีทั้งโอกาส แล้วก็มีความท้าทายรออยู่ ซึ่งเดี๋ยวเราคงได้คุยกันต่อนะคะ แต่ตอนนี้ขอขยับมาดูเรื่องเศรษฐกิจก่อน ผลกระทบตรงๆ ที่คาดว่าจะเกิดจากการเปิดด่านนี้ มีอะไรเด่นๆบ้างคะ
ประโยชน์ที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ แล้วก็น่าจะเกิดเร็วที่สุดก็คือเรื่องต้นทุนโลจิสติกครับ พอระยะทางมันสั้นลง ก็หมายถึงค่าขนส่งสินค้าข้ามแดนมันถูกลง อันนี้จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้ผู้ประกอบการได้เยอะเลย โดยเฉพาะกลุ่มสินค้าที่ค้าขายชายแดนกันอยู่แล้ว
นอกจากลดต้นทุนขนส่งแล้ว มีผลต่อเศรษฐกิจท้องถิ่นโดยตรงเลยไหมคะ แบบปากชมหรือเลยทั้งจังหวัด
ครับ คาดว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจระดับท้องถิ่นได้เยอะเลยครับ ทั้งฝั่งเมืองหมื่นของลาว แล้วก็ฝั่งปากชม รวมถึงภาพรวมของจังหวัดเลยด้วย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี สินค้าพื้นบ้าน โอ ท็อป อะไรพวกนี้นะครับ อาจจะมีช่องทางส่งไปลาวได้สะดวกขึ้น หรือนักท่องเที่ยวจากลาวเองก็ข้ามมาจับจ่ายใช้สอยง่ายขึ้น และมันก็สอดคล้องกับแผนพัฒนาอุตสาหกรรมของเลยด้วยนะครับ ที่เขาเน้นแปรรูปสินค้าเกษตร ซึ่งเป็นฐานเศรษฐกิจหลักของเขาอยู่แล้ว พวกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ อ้อย ยางพารา มันสำปะหลังอะไรพวกเนี้ย พอมีช่องทางขนส่งสะดวกขึ้น ก็อาจจะเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้สินค้าเกษตรแปรรูปพวกนี้ได้ครับ
ที่บอกว่าเศรษฐกิจเลยพึ่งเกษตรเป็นหลัก แล้วก็มีอุตสาหกรรมต่อเนื่อง เช่น โรงงานน้ำตาล แปรรูปยาง และสถานการณ์ค้าชายแดนของเลยตอนนี้ก่อนที่จะมีด่านใหม่นี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
สูงกว่ามูลค่าส่งออกของเราไปลาวผ่านด่านพวกนี้ค่อนข้างมาก ทำให้สถานะของจังหวัดเลยตอนนี้คือ ขาดดุลการค้ากับสปปลาวอยู่นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการเปิดด่านใหม่ที่เป็นเส้นทางสะดวกกว่า สั้นกว่าเดิม อาจจะเป็นความหวังให้พลิกสถานการณ์นี้ได้
ถูกต้องครับ มีความเป็นไปได้สูงเลย ว่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ผู้ประกอบการไทย โดยเฉพาะในเลย หรือจังหวัดใกล้เคียง ส่งออกสินค้าไปลาวได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค วัสดุก่อสร้าง สินค้าอื่น ๆ ซึ่งก็จะช่วยลดตัวเลขขาดดุลการค้าลง สร้างสมดุลการค้าที่ดีขึ้นได้ครับ นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องโอกาสด้านพลังงานเชื่อมโยง ที่บางข้อมูลพูดถึงด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะหมายถึงการซื้อขายไฟ หรือเชื่อมระบบไฟฟ้าข้ามแดนในอนาคต แม้จะยังไม่ชัดเจนนัก แต่ก็เป็นอีกศักยภาพหนึ่งที่มองไว้ครับ
ฟังดูมีศักยภาพทางเศรษฐกิจน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วปัจจัยอะไรคะที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญ ให้โอกาสเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้จริง ๆ
ถ้าอิงจากหลักการค้าชายแดนทั่วไปนะครับ แล้วก็ข้อมูลจากที่อื่น เช่นหนองคาย ปัจจัยสำคัญก็จะมีทั้งเรื่องต้นทุนวัตถุดิบ ซึ่งเอ่อฝั่งลาวอาจจะได้เปรียบบางอย่าง แต่ฝั่งไทยเราอาจจะหลากหลายกว่า เข้าถึงเทคโนโลยีดีกว่า อีกปัจจัยภายนอกที่สำคัญมาก ๆ คือเรื่องอัตราภาษีศุลกากร แล้วก็กฎระเบียบต่างๆ เรื่องนำเข้าส่งออก การอำนวยความสะดวกตรงนี้รวมถึงความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานที่เราคุยกันไปตอนต้นนะครับ จะเป็นตัวชี้วัดสำคัญเลย ว่าศักยภาพนี้จะถูกปลดล็อกได้มากน้อยแค่ไหน
เข้าใจค่ะ ปัจจัยสนับสนุนต้องพร้อมด้วย ทีนี้ขยับจากเศรษฐกิจมาดูเรื่องที่เกี่ยวกับผู้คนโดยตรงบ้างนะคะ ในมิติสังคม วัฒนธรรม การเปิดด่านนี้มีความหมายยังไงคะ เหมือนเปิดประตูให้คนสองฝั่งโขงได้ใกล้กันมากขึ้น
ใช่เลยครับ เป็นการเชื่อมคนสองฝั่งโขงอย่างแท้จริงเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เราผ่านช่วงเวลาที่มีข้อจำกัดการเดินทางข้ามแดนมาหลายปี ทั้งจากโควิด ทั้งปัจจัยอื่น ๆ การเปิดด่านนี้ก็เหมือนเปิดโอกาสให้ผู้คนสองฝั่ง ซึ่งจริง ๆ เขามีความผูกพันกันทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม เครือญาติมานานมากแล้วนะครับ อย่างที่เห็นจากข้อมูลประวัติศาสตร์การตั้งถิ่นฐานของชาวเลยเอง ก็เชื่อมโยงกับคนฝั่งล้านช้าง ได้กลับมาพบปะไปมาหาสู่กันสะดวกขึ้นเยอะครับ
การเดินทางที่สะดวกขึ้นนี่ส่งผลต่อเรื่องทัวริซึมบ้างไหมคะ จะกระตุ้นเที่ยวท้อยในพื้นที่ได้มากน้อยแค่ไหน
แน่นอนครับ อำเภอปากชมเองซึ่งเป็นที่ตั้งด่านฝั่งไทย ย่อมได้ประโยชน์ตรงๆอยู่แล้วจากการมีคนเดินทางผ่านไปมามากขึ้น แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือศักยภาพในการเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวครับ ด่านนี้สามารถเป็นจุดเริ่มหรือจุดเชื่อมต่อไปแหล่งท่องเที่ยวที่ดัง ๆ ของเลยได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเมืองน่ารักริมโขงอย่างเชียงคาน หรือจะไปภูเรือภูกระดึง หรือไปดูผีตะโขนที่ด่านซ้าย หรือแม้แต่สกายวอล์กที่เชียงคานที่เพิ่งเปิดใหม่ มันสร้างสรรค์เป็นเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ ๆ ได้เลยครับ
นอกจากการเที่ยวตามที่ฮิตๆแล้ว มีแนวคิดท่องเที่ยวรูปแบบอื่นที่อาจจะโตขึ้นจากด่านนี้ไหมคะ
มีครับ แล้วก็น่าสนใจมากด้วย คือศักยภาพในการพัฒนาการท่องเที่ยว เชิงนิเวศวัฒนธรรมกับการท่องเที่ยวโดยชุมชนครับ แนวคิดนี้มีอยู่ในงานวิจัยเกี่ยวกับท่องเที่ยวแถวปากชมเชียงคานที่เรามีข้อมูลอยู่นะครับ คือเน้นให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสธรรมชาติ วิถีชีวิต วัฒนธรรมจริง ๆ โดยชุมชนมีส่วนร่วม ได้ประโยชน์โดยตรง ซึ่งแนวทางนี้ไม่ใช่แค่ตรงกับยุทธศาสตร์ท่องเที่ยวแห่งชาตินะครับ ยังอาจจะเชื่อมไปถึงการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพตามยุทธศาสตร์ของจังหวัดเลยได้ด้วย เช่น ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ บรรยากาศสงบสงบหรือสมุนไพรท้องถิ่นมาทำกิจกรรมท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพอะไรแบบนี้ครับ
ฟังดูเหมือนมีแต่เรื่องดีๆ โอกาสดีๆ เข้ามานะคะ แต่พอพูดถึงท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น ค้าขายคึกคักขึ้น ประเด็นเรื่องความยั่งยืนก็น่าจะเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลย
โอ้อันเนี้ยสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ ข้อมูลหลายแหล่งที่เรามีเน้นย้ำเรื่องนี้มาก การเติบโตทางเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวที่เกิดขึ้น มันต้องไปคู่กับการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมอย่างรับผิดชอบด้วย เพื่อให้เกิดความยั่งยืนจริง ๆ ในระยะยาว เรามีบทเรียนจากงานวิจัยแถวๆเชียงคานนะครับ ที่ชี้ให้เห็นความกังวลผลกระทบจากการท่องเที่ยวที่โตเร็วไป ทั้งต่อวิถีชีวิตดั้งเดิมของชุมชน ต่อระบบนิเวศริมโขงที่มันเปราะบางอยู่แล้ว การวางแผนรับมือจัดการผลกระทบพวกนี้เลยจำเป็นมากๆครับ
ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นสุดท้ายที่เราต้องพิจารณากันนะคะ เรื่องความท้าทายแล้วก็สิ่งที่ต้องจับตาเป็นพิเศษสำหรับด่านปากชมเมืองหมื่นนี้ มีอะไรบ้างคะที่ถือเป็นโจทย์ใหญ่
โจทย์ใหญ่ข้อแรกเลยที่ชัดเจนสุดแล้วก็พูดถึงกันเยอะสุด คือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานครับ โดยเฉพาะถนนกับสะพานข้ามแม่น้ำโขงฝั่งสปปลาว ที่มีข้อมูลว่ากำลังสร้างอยู่ ความพร้อม ความสะดวก ความปลอดภัยของเส้นทางฝั่งลาวนี่แหละครับ จะเป็นปัจจัยชี้ขาดสำคัญเลยว่า จะดึงคน ดึงการขนส่งให้มาใช้เส้นทางนี้ได้แค่ไหน ในขณะเดียวกัน ฝั่งไทยเอง ถนนเชื่อมไปตัวจังหวัดเลย หรือจังหวัดอื่น สิ่งอำนวยความสะดวกหน้าด่าน ก็อาจจะต้องพิจารณาพัฒนาเพิ่มด้วย เพื่อรองรับปริมาณการจราจรที่น่าจะเพิ่มขึ้นเยอะในอนาคตครับ
นอกจากเรื่องถนนหนทางแล้ว การบริหารจัดการที่ตัวด่านเองล่ะคะ เพราะนี่เป็นการยกระดับจากจุดผ่อนปรนหรือด่านท้องถิ่นเดิม ขึ้นมาเป็นด่านถาวร หรือด่านสากลเลยนี่คะ
ถูกต้องครับ นั่นคือความท้าทายสำคัญอีกอย่างเลย ประสิทธิภาพในการบริหารจัดการด่าน ทั้งกระบวนการศุลกากร ตรวจคนเข้าเมือง ตรวจกักโรคพืช สัตว์ มันต้องราบรื่น รวดเร็ว เป็นมาตรฐานสากล จำเป็นต้องประสานงานกันใกล้ชิดมากๆครับ ระหว่างเจ้าหน้าที่ไทยกับลาว ให้มีประสิทธิภาพ ลดปัญหาคอขวด ความล่าช้าต่างๆ ซึ่งถ้ามันไม่สะดวกเท่าที่ควร มันอาจจะลดความน่าสนใจของเส้นทางใหม่นี้ไปได้เลยนะครับ
และประเด็นเรื่องความยั่งยืนที่เราเพิ่งคุยกันก็ยังเป็นความท้าทายสำคัญอยู่ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ การสร้างสมดุลระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยว กับการปกป้องสิ่งแวดล้อม วิถีชีวิตชุมชน มันเป็นโจทย์ที่ซับซ้อนท้าทายเสมอ โดยเฉพาะในพื้นที่ริมแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นระบบนิเวศที่อ่อนไหวสูงอยู่แล้ว มีความกังวลเรื่องผลกระทบจากระดับน้ำที่เปลี่ยนไป ที่อาจจะเกี่ยวกับเขื่อนทางตอนบนด้วย มันกระทบทั้งอาชีพประมง เกษตรริมฝั่ง วิถีชีวิตคน การพัฒนาที่เกิดขึ้นจึงต้องคำนึงถึงมิติเหล่านี้รอบด้านมากๆครับ เพื่อให้การเติบโตมันยั่งยืนจริง ๆ
และท้ายที่สุดกลับมาที่คำถามสำคัญตอนต้นค่ะ คือด้วยศักยภาพที่มีกับความท้าทายที่ต้องเจอ ด่านเมืองหมื่นปากชมนี้ จะสามารถเอ่อก้าวขึ้นมาแข่ง แล้วก็กลายเป็นจุดผ่านแดนหลักของอีสานได้อย่างที่คาดการไว้ไหมคะ
นั่นเป็นคำถามเอ่อเรียกว่าคำถามสำคัญเลยครับ ที่วันนี้ยังไม่มีใครตอบได้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ศักยภาพน่ะมีจริงอย่างที่เราคุยกันมา ทั้งเรื่องทางลัด การเชื่อม Golden Corridor โอกาสเศรษฐกิจท่องเที่ยว แต่ความท้าทายก็มีอยู่จริงเช่นกัน ทั้งโครงสร้างพื้นฐาน การบริหารจัดการ การแข่งกับเส้นทางเดิมที่เขาแข็งแกร่งอยู่แล้ว โจทย์เรื่องความยั่งยืนอีก ความสำเร็จของด่านนี้เลยขึ้นอยู่กับการก้าวข้ามความท้าทายพวกนี้ไปให้ได้ ซึ่งต้องอาศัยทั้งวิสัยทัศน์ ความมุ่งมั่น ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเลยครับ ทั้งรัฐ เอกชน ชุมชนท้องถิ่นของทั้งสองประเทศเลย
ค่ะ เป็นการเจาะลึกที่ทำให้เห็นภาพรวมชัดเจนมากๆเลยนะคะ จากจุดผ่านแดนที่อาจจะดูเล็กๆ ริมโขงกำลังจะกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ สรุปแล้วการเปิดด่านเมืองหมื่นปากชมนี้ มีความหมายมากกว่าแค่ข่าวท้องถิ่นจริง ๆ ค่ะ
ไม่ใช่แค่ข่าวท้องถิ่นแน่นอนครับ มันคือภาพสะท้อนการเปลี่ยนแปลงระดับภูมิภาคเลย เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในภาพใหญ่ภูมิรัฐศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ไทยเรามีบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ เป็นศูนย์กลางเชื่อมโยง อย่างที่ข้อมูลต่างๆ ชี้ให้เห็น และที่สำคัญมันคือเส้นทางแห่งโอกาสบานใหม่ที่กำลังจะเปิดขึ้นในลุ่มน้ำโขง ทั้งโอกาสเศรษฐกิจ การค้า ลงทุน ท่องเที่ยว และการเชื่อมโยงผู้คนครับ
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงณจุดหนึ่งของชายแดนแบบนี้ ย่อมส่งผลกระทบเป็นระลอกคลื่นออกไปกว้างๆนะคะ ไม่ใช่แค่ในพื้นที่ตรงนั้น การที่เราได้เข้าใจพลวัตเหล่านี้ ไม่ว่าเราจะอยู่ภาคส่วนไหน ก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ
ถูกต้องครับ การเชื่อมโยงที่เพิ่มขึ้น มันนำมาทั้งโอกาสใหม่ๆ และก็อาจจะนำมาซึ่งความท้าทาย การแข่งขันรูปแบบใหม่ๆ ด้วย การปรับตัวเตรียมพร้อมรับมือเลยเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งครับ
งั้นขอใช้โอกาสนี้ ทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดให้กับผู้ฟังทุกท่านนะคะ เมื่อพรมแดนหนึ่งอย่างที่ปากชมเมืองหมื่นกำลังถูกพลิกโฉมให้เป็นเส้นทางโอกาสสำคัญแบบนี้ จังหวัดชายแดนอื่น ๆ ของไทย หรือแม้แต่ภาคส่วนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเนี่ย ควรจะเริ่มคิดเตรียมพร้อม หรือปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การเชื่อมโยงของตัวเองยังไง เพื่อที่จะไม่เพียงแต่คว้าโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ยังสามารถรับมือกับการแข่งขันที่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปในอนาคตได้ด้วยคะ
เป็นคำถามที่กระตุ้นให้คิดแล้วก็วางแผนสำหรับอนาคตได้ดีมากๆเลยครับ การเปลี่ยนแปลงที่จุดหนึ่งก็อาจจะเป็นสัญญาณให้จุดอื่นๆ ต้องเริ่มทบทวนบทบาทยุทธศาสตร์ของตัวเองเหมือนกันครับ